เก้าอี้เกมมิ่งที่มาเอาใจเกมเมอร์ทาสแมว แถมเฟซยังยก 5 จุดเด่นมามัดใจทุกคนกันด้วย ไปโดนเฟซป้ายยาในคลิปวิดีโอนี้กันได้เลยค่ะ สวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear ทุกท่านค่ะ ในคลิปนี้เรามาอยู่กับเก้าอี้เกมมิ่งตัวท็อปจากแบรนด์ Cooler Master ในรุ่น Caliber X1C ยังไงก่อนไปรับชมเนี่ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฟซด้วยนะคะ และสามารถดูข้อมูลของเจ้าเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยได้ในที่ลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยค่ะ เฟซแปะวาร์ปต่างๆ แล้วก็ข้อมูลไว้ให้เรียบร้อย เรามาเริ่มกันที่จุดเด่นแรกนั่นก็คือเบาะทรงพลัง ใช้คำนี้ก็ไม่น่าจะเวอร์เกินไปสำหรับเก้าอี้ตัวนี้ค่ะเพราะเฟซชอบน้องมากๆ โดยวัสดุเนี่ยเขาจะใช้เป็นผ้านะคะ ที่จะช่วยให้ระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้น และในตัวโฟมของเขาเนี่ยก็ยังมีเทคโนโลยีค่ะ ที่ช่วยให้ความเย็นอีกด้วย ก็เลยทำให้เก้าอี้ตัวนี้เนี่ยถึงนั่งนานๆนะคะ ก็จะไม่รู้สึกร้อนนั่นเอง อันนี้อาจจะเป็น basic สำหรับใครหลายๆคน แล้วก็เก้าอี้หลายๆตัวในท้องตลาดเนาะ ความทรงพลังของน้องยังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับเก้าอี้ตัวนี้ยังป้องกันน้ำและฝุ่นด้วยนะคะเฟซลองหยดๆน้ำไปเนี่ยน้องจะเป็นเม็ดๆละอองเลยค่ะ เราสามารถเอาทิชชู่มาเช็ดออกได้เลยง่าย ๆนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบเอาน้ำมากินหน้าโต๊ะคอมแล้วก็ชอบทำหกนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยช่วยคุณได้ และอย่างที่บอกไปค่ะว่าเป็นเกมเมอร์ทาสแมวเนี่ย ส่วนใหญ่เจ้านายของเราก็จะชอบขึ้นมาลับเล็บใช่ไหมคะ เก้าอี้ตัวนี้ Cooler Master เขาก็ใส่เทคโนโลยีมาอีกค่ะ ตัวผ้าของเขาเนี่ยสามารถป้องกันรอยขีดข่วนได้พอสมควรเลยทุกคน เฟซอาจจะไม่ได้เอาน้องแมวมา test ให้ดูนะคะ ที่บ้านมีคนติดโควิดเลยเอาแมวมาไม่ได้ทุกคนมันเศร้า แต่เฟซจะลองเอาพวกคัตเตอร์ต่างๆนะคะมากรีดให้ดูแทนเล็บของน้องแมว น้องไม่เข้าจริงๆทุกคน ถึงอาจจะมีเป็นขุยนะคะ เราแค่ลูบๆนิดๆเนี่ยน้องก็จะหายไป magical สุดๆ บอกเลยว่าทรงพลังจริงๆนะคะเนี่ย อีกหนึ่งข้อดีสำหรับผ้านะคะ คือน้องจะไม่มีวันแตกค่ะทุกคน บางคนอาจจะใช้เก้าอี้เกมมิ่งที่เป็นหนังมาเนาะ ส่วนใหญ่ก็จะเจอปัญหากับหนังที่แตกได้นะคะ ตอนเรานั่งตรงข้อพับต่างๆ แต่ผ้าเนี่ยก็จะลดปัญหาตรงนี้ไปค่ะ แต่ก็อาจจะมีความกังวลเรื่องของการทำความสะอาดใช่ไหมคะ ถึงน้องจะกันน้ำเนี่ยแต่เราก็สามารถเอาผ้าชุบน้ำมาเช็ดทำความสะอาดได้เช่นเดียวกัน แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยมีผลิตภัณฑ์ที่ทำความสะอาดเกี่ยวกับผ้าแบบนี้พวกเบาะรถต่างๆนะคะ เยอะพอสมควรแล้วด้วย สามารถเอามาทำความสะอาดในส่วนนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ จุดเด่นที่2 match เก้าอี้กับโต๊ะแบบเข้ากันได้ดี ด้วยความที่ Cooler Master Caliber X1C เนี่ยมีโทนสีที่สามารถเข้ากับโต๊ะคอมได้หลาย ๆ แบบ ไม่ว่าจะเป็นโทนเข้มหรือว่าโทนสว่าง ด้วยความที่ตัวเบาะของเขาเป็นสีเทานะคะ มีการตัดกับสีดำแล้วก็มีการเย็บด้ายที่เป็นสีม่วงตามเอกลักษณ์ของ Cooler Master แถมรูปทรงในรุ่นนี้เนี่ยก็ไม่ได้ดูแปลกประหลาดหรือว่าเวอร์วังจนมากเกินไปนะคะ ก็เลยดูเหมือนทรงเก้าอี้ ergonomic ไปในตัวด้วยเฟซเลยอย่างชอบการดีไซน์การตัดกับคาร์บอนไฟเบอร์ด้านข้างมากจริงๆ ตรงนี้ก็ถือว่าช่วยทำให้เก้าอี้เนี่ยไม่ได้ดูน่าเบื่อจนมากเกินไปนะคะ ถ้ามาเป็นสีดำเปลือยๆเนี่ยเราก็คงมองแล้วแบบเฮ้ยไม่มีลูกเล่นอะไรมากสักเท่าไหร่เนาะ มากับจุดเด่นที่ 3 ค่ะ ใช้ชีวิตหน้าโต๊ะคอมได้อย่างตามใจ งงดีจุดเด่นยังไง เจ้าเก้าอี้ตัวนี้นะคะ เราสามารถปรับได้แบบอลังการงานสร้างไปเลยแม่ เริ่มจากการปรับเบาะหลังค่ะ ตัวนี้สามารถปรับเอนหลังได้ถึง 180 องศาเลยนะคะ ใครจะเอาไว้นอนดูหนังฟังเพลงเล่นกีตาร์เล่นเกม สามารถปรับเอนได้ตามใจเลยค่ะ แล้วแต่ทุกคนใช้งานเลยนะ และเก้าอี้ตัวนี้จะเป็นแบบ knee tilt mechanism ค่ะ ซึ่งจะเป็น mechanism ที่อยู่ในเก้าอี้ราคาระดับสูงๆหน่อย จะสามารถปรับเอนได้เหมือนกับเบาะโรงหนังนั่นเอง โดยที่เราไม่ต้องปรับคันโยกนั่นแหละ ถือว่าเป็น mechanism ที่เขาชูโรงมาเลยนะคะสำหรับเก้าอี้ตัวนี้ จะแตกต่างกับ Center Tilt ที่แบบอยู่ในเก้าอี้เกมมิ่งทั่วไป อยู่พอสมควรเลยค่ะ สามารถปรับเอนได้เยอะกว่านั่นเอง ด้วยความที่เขามีองศารองรับมากกว่านะคะ มาดูการปรับที่วางแขนกันบ้างค่ะ ตรงนี้ก็ปรับได้ตามใจอย่างที่หัวข้อจุดเด่นนี้บอกไว้เลย ตัวนี้รองรับการปรับได้ถึง 4D เลยนะคะ 4 ทิศทาง ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ถอยหลัง ปรับทิศทางซ้ายขวา ปรับขึ้นลง หรือปรับให้ไกลจากตัวหรือว่าเข้าหาตัวค่ะ ใครที่ชอบวางข้อมือ วางข้อศอกไว้แบบไหนเนี่ย สามารถปรับได้ให้เข้ากับการจับเมาส์จับคีย์บอร์ดของเราเลยนะคะ ถือว่าสเปคใส่มาให้แบบครบๆเลยค่ะ มาอยู่กับจุดเด่นที่ 4 เก้าอี้ตัวนี้นี่เหมาะสำหรับทุกคน หัวข้อจุดเด่นแลเวอร์ปะเลเวอร์ไปเนาะด้วยความที่รูปลักษณ์ทุกคนเนี่ยอาจจะตัดสินว่าเก้าอี้ตัวนี้ใหญ่เกินไปหรือเปล่า ต้องเหมาะสำหรับคนที่ตัวใหญ่เท่านั้น ผู้หญิงตัวเล็กไม่สามารถนั่งได้ เฟสที่หนักเพียงแค่ 43 นะคะ สูง 159 เอาจริงก็ใหญ่ไปค่ะนิดนึง แล้วก็หมอนที่รองคอเนี่ยเฟสยังสูงไม่พอน้องเลยค่ะ ต้องเอาน้องออกนะคะ ถ้าเกิดใครตัวเล็กๆเนี่ยเฟสแนะนำให้เอาออกแล้วกัน แต่ถ้าเป็นผู้ชายหรือว่าคนตัวใหญ่ๆเฟสว่าน่าจะชอบกันแบบสุดๆ ส่วนตัวเฟสอะก็ชอบตัวนี้เหมือนกันทุกคน ด้วยความที่เขาแบบขนาดใหญ่นะคะ ค่อนข้างที่จะโอบการนั่งของเฟสได้แบบพอดีสุดๆ แถมที่รองหลังนะคะ เราสามารถปรับได้ด้วย ให้มารองหลังของเราได้ดีมากยิ่งขึ้น ตรงนี้ก็จะเสริมเรื่องของ ergonomic ไปในตัวนะคะ โดยเก้าอี้ตัวนี้เนี่ยจะรองรับได้มากถึง 150 กิโลกรัมค่ะ ด้วยความที่ตัวฐานของเขามีขนาดที่ใหญ่มากๆทุกคน คือใหญ่จริงๆนะ บางทีเฟสยังเดินเตะขาเก้าอี้ของน้องเลยอะของเขาจะเป็นโครงเหล็กนะคะ ก็เลยจะทำให้มีความแข็งแรงมากๆ ตัวล้อเนี่ยก็ไหลลื่นค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร อาจจะมีการเก็บฝุ่นบ้าง ก็อาจจะต้องทำความสะอาดบ่อยๆหน่อยเนาะ แต่ตัวล้อเนี่ยก็ขนาดใหญ่มาให้รองรับกับฐานพอดีเลยค่ะ และจุดเด่นที่ 5 กับการเพิ่ม accessory ได้ ทาง Cooler Master เนี่ยมีการใส่กิมมิคเล็กๆน้อยๆมาให้ชาวเกมเมอร์นะคะ ที่ชอบเอาน้ำมากินหน้าโต๊ะคอม โดยเราสามารถเพิ่มที่วางแก้วไปกับตัวเก้าอี้ได้ค่ะทุกคน ตอนนี้เฟซแอบเห็นทาง Cooler Master Official Store เนี่ยมีแถมให้ฟรีนะคะ ถ้าเกิดซื้อเก้าอี้ตัวนี้ ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเลยค่ะ เรามาพูดคุยเรื่องของราคากันนะคะสำหรับ Cooler Master Caliber X1C ตัวนี้นะราคาอยู่ที่ 5,500 ค่ะ แต่ในบางช่วงเนี่ยอาจจะมีราคาที่สวิงหรือว่าปรับลงมากกว่านี้แล้วแต่ช่วงเวลานั้นๆด้วยนะ อันนี้เฟซแค่อ้างอิงในตอนที่เฟซอัดคลิปเท่านั้น ถ้าเกิดใครอยากได้ค่ะ เดี๋ยวเฟซจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปเนาะสำหรับสินค้าตัวนี้เนี่ยมีรับประกันให้ด้วยค่ะ 1 ปี ถ้าเกิดใครมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยสามารถทักไปสอบถามทาง Cooler Master ได้เลยเช่นเดียวกันเนาะหรืออยากอ่านข้อมูลด้านเทคนิคต่างๆเนี่ยเฟซทิ้งลิงก์ข้อมูลไว้ให้ใต้คลิปเช่นเดียวกันค่ะ โอเคสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้หวังว่าทุกคนจะ enjoy สำหรับ 5 จุดเด่นสำหรับเก้าอี้ Cooler Master กัน วันนี้เฟซก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย